คำพยากรณ์ราศีพฤษภประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 มีคำทำนายดังต่อไปนี้ค่ะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในการหาเงินค่ะ หรือว่าคุณมีโชคดีในการแสวงหาโชคลาภ จับอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองนะคะ เพื่อนฝูงจะนำเงินหรือว่าโชคมาให้ มีมิตรสหายที่ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้หาเงินที่ได้มาจากการเจรจา การเข้าสังคม สื่อโซเชียล งานโฆษณา การเขียน หรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ นอกจากนี้นะคะ คุณยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดก หรือว่าเงินประกัน รายได้นะคะจะมาจากแดนไกล หรือรายได้จากศาสตร์ลึกลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ยังคงช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเงิน ส่วนผู้ใหญ่ก็ยังคงให้ความสนับสนุนช่วยเหลือในการสร้างฐานะของคุณค่ะ การเงินของคุณนะคะ ยังเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ค่ะ เนื่องจากว่ายังมีค่าใช้จ่าย รายจ่ายมากกว่ารายรับ และให้ระวังการเสียเงินไปกับเรื่องของการพนัน หรือธุรกิจที่มีความเสี่ยง หรือว่าเสียเงินไปกับบุตรบริวารค่ะ ในเรื่องของการงาน ชาวราศีพฤษภมีความเจริญในหน้าที่การงานค่ะ คุณจะมีโชคจากผลงานหรือว่าจากอาชีพการงานนะคะ มีรายได้ที่มาจากการงาน และมีชื่อเสียงในสายงานค่ะ หน้าที่การงานของคุณจะใหญ่โต มีมิตรสหายที่ดีในสายงานค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมงานกับครอบครัว หรือว่าญาติพี่น้อง หรือว่าทำงานที่บ้านนะคะ และมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานกับชาวต่างชาติ งานของคุณถึงแม้ว่าจะต้องเจออุปสรรคและก็ความเครียด แต่คุณต้องใช้ความอดทน และสุดท้ายคุณจะพบกับความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ชาวราศีพฤษภจะได้พบเจอคู่ที่เป็นเหมือนเพื่อน คอยเป็นที่ปรึกษา มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางร่วมกับคนรัก ส่วนคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนมาเป็นคนรัก หรือว่าเพื่อนแนะนำคนรักมาให้คุณ หรือคุณอาจจะต้องเจอคู่ครองของคุณจากการเข้าสังคมค่ะ คู่เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 ได้แก่ 05 15 19 49 และ 69 ค่ะ ฤกษ์มงคลเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันพฤหัสที่ 2 มกราคม 2568 ช่วงเวลา 7:23 น.ถึง 7:38 น.ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ดีค่ะ วันพฤหัสที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2568 ช่วงเวลา 6:55 น.ถึง 7:10 น.ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2568 ช่วงเวลา 10:44 น.ถึง 10:57 น.